นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดระยองค่ะลงพื้นที่มาติดตามสถานการณ์นะคะหลังจากเกิดเหตุกลุ่มไฟ
กองที่ต้นเหตุเพลิงไหม้เมื่อวานจะอยู่ตรงนี้ครับสูงประมาณสองเมตรครึ่งถึงสามเมตร อ่าประมาณ สองเมตรประมาณ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นดอสที่เขา เอ่ออยู่ในไส้ในของของกองขยะส่วนหนึ่งแต่ก็ดับได้หมดเรียบร้อยตั้งแต่ ตอนแรก ช่วงชั่วโมงแรกสามารถระงับเหตุได้แล้ว แต่ว่าคิดว่าจอเนี่ยลากเขาออกมา แล้วก็เอามาฉีดน้ำอัดข้างนอกจน ดับสนิทครับ
เยอะมากเลย
เยอะเยอะครับ
โอ้จังแรงเลย ตอนนี้ขั้นตอน ก็วันนี้ก็ได้รับการประสานจากทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ
ไอ้เล็กถือไทยทีวีให้หน่อยไอ้ไทยบีเอสให้เขาหน่อย น้องก็ไปไหนแล้ว
ก็มีการวันนี้เราการประสานจากทาง
เขาฟัง
กรมโรงงานอุตสาหกรรมได้ส่งท่านผู้แทนมานะครับแล้วก็ผู้แทนจากส่วนกลาง มาเพื่อมาคุยกับผมเพื่อเรื่องในการทำเสนอแผนเพื่อยื่นต่อศาลจังหวัดระยอง ซึ่งคาดว่าไม่เกินวันศุกร์นี้น่าจะไม่เกินศุกร์นี้นะครับจะนำแผนการกำจัด สารเคมี ในการไปบำบัดเพื่อนำเสนอต่อศาลจังหวัดระยองเพื่อให้ศาลจะมีได้มีคำสั่งให้กรมโรงงานอุตสาหกรรมดำเนินการบำบัดตามกรรมวิธีและเคลื่อนย้ายไปกำจัดนอกพื้นที่ครับ
ภายในวันศุกร์นี้ใช่ไหมฮะก็ยื่นแผน
คาดว่าไม่เกินวันศุกร์นี้เพราะมีการคุยกันทุกฝ่ายแล้วเห็นตรงกันว่าต้องทำให้เร็วที่สุดเพราะนี้พี่น้องประชาชนวิตกกังวลกันทุกคนทั้งผู้เกี่ยวข้องกับวิตกกังวลหมด เห็นว่าพอไฟประกายขึ้นมาสองสามครั้งทุกคนวิตกแต่วันนี้ก็คือตัวหลักก็คืออลูมิเนียมดอสซึ่งถ้าเกิดเจอละอองน้ำเจอต่างๆก็จะเป็นควันขึ้นมาคือก็ได้ปล่อยสารแอมโมเนียออกมานะครับ
เพื่อความสบายใจของชาวบ้านที่อยู่ย่านนี้ฮะที่กังวลสับสนกับข่าวเมื่อคืนว่าไหม้อลูมิเนียมดอสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยยืนยันนะครับว่าตรงนี้เป็นขยะอะไรครับ
เอาคือจุดที่ไหม้มาเมื่อวานเนี่ย มาไล่ดูแล้วคือเป็นกองขยะหนึ่งเป็นเศษไม้ส่วนหนึ่งเศษผ้าส่วนหนึ่งแล้วก็เศษบิ๊กแบ็ก กับขยะกองรวมๆมาทั้งหมดเป็นกองสูงประมาณสองเมตรนี่พอไฟลุกเสร็จทางเจ้าที่ทั้งอบตต่างๆก็เอาแบ็คโฮขุดดึงออกมาเพื่อมาทำการฉีดดับไฟด้านนอกนี่ครับแล้วก็ตัดทางไฟเพื่ออุ่นใจ
ครับตอนนี้ก็ควบคุมเรียบร้อยนะครับ
ควบคุมเรียบร้อยครับนี่เหลือขั้นตอนที่เราจะให้กรมโรงงานอุตสาหกรรมไปดำเนินการตามกรรมวิธีทางหลักวิชาการในการบำบัด
ครับ
อืม ยังแบบ
ไทยไทย